มาหามิ้มน้องข่อยเอามา ลาวเอามาแต่ไสบุ เอาแม่มันออกแล้ว สันดางบักใหญ่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งของแท้เด้อนี่ ว่ายังบ่มีไผตั๋วได้เด้อ ว่าฮังมิ้มน้ำผึ้งของแท้ เบิ่ง ไต่ แม่มันไต่ยุ่มๆ อยู่ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดู เพิ่นเอาหยังบุไลมันออกเนาะ ต้องถามผู้เพิ่นมืออาชีพ เอามิ้ม
เติมพลัง เติมพลัง
ผู้เพิ่นเอามิ้มมาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นถึงเอาแม่มันออกได้ ฮังใหญ่ปานนี้
ให้ปลูกให้ก่อน เติมพลังก่อน
น้ำผึ้งเดือน 5 พี่น้อง เดือน 5 ไปฮื้อเดี๋ยวนี้เดือน 4 เนาะ น้ำผึ้งเดือน 4 เพราะว่าบ่ทันได้ฮอดเดือน 5 ได้มิ้มมาแล้วก็สิเอามาสู่อีแม่กินล่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าอยากเนาะ เบิ่งดูล่ะแม่มันไต่ยุ่มๆ อยู่ เป็นตาตอดมือคือหยังนี่ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินล่ะแม่ ซั่นดอก โอ้ย ข้อยก็ย้านมันตอดเนาะ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจ ทีแรกก็เอาช้อนมาตักพี่น้อง เอาช้อนมาตัก โอ้ย บ่เข้าท่า เพราะว่ามิ้มมันเป็นมิ้มธรรมชาติเนาะค่ะ บ่แม่นมิ้มเลี้ยง น้ำผึ้งหัวน้ำมันก็สิบ่ค่อยหลาย เลยตัดสินใจจกกลางมันออก จกหม่องกลางๆ ให้มันเห็นหัวน้ำเหลี่ยมหยาบๆ พี่น้อง แล้วก็เอาด่างมิ้มมาจ้ำ จ้ำ เดี๋ยวข้อยสิจ้ำให้เบิ่งเด้อแม่เด้อ <laughs> กินให้อีแม่เบิ่งพี่น้อง ผู้เฒ่ามักเนาะ บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าล่ะ ผู้บ่เฒ่าก็กินไปคือกันจ้ะ มาเด้อพี่น้องกินมิ้ม บ้านตุ๊ข่อยเอิ้นมิ้มเด้อนี่ มิ้มจ้ะ มิ้มธรรมชาติ หัวน้ำยามแล้งมันก็เป็นจั่งซี้แหละ มันบ่แม่นหัวน้ำมิ้มเลี้ยงเนาะ หวานดีคือกันเด้อค่ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ ด่างมันน่ะ ก็เอาจ้ำหม่อง